กิตับกิตับกิตับ เฮ้
ยา
ทำหยัง เอา เป็นบ้าดิ แน่แน่
ไปมันเจ็บ
นั่งนั่งนั่ง นั่งปวดขาเนี่ย
ได้
ยังเป็นคนมานั่งก็เจ็บแต่เนาะ ดูว่าเท้าน้อยๆนี่ก็ได้โอ้ย
โอ้ยเน้นไม่ถ่ายรูปทีเลย
ทำหยังเนี่ย
บัวมันก็ยกขาใส่เเนี่ย
แม่จะไม่ได้ เอาเดี๋ยวไปอะ เรื่องนี้มัน เอาได้
โอ้ยพีทเดี๋ยวมันโดนขา
มาละไม่เท่า
แม่ ขอเลือก หน่อย
ยายนำต้นบักพร้าวดูมีจะต้นหนึ่งสอง
เอามากอดทำไม
ห้าหก
อากาศ
ต้นบักพร้าวมีหกต้น
อย่าออกไป ออกไป อย่า น้ำนอน น้ำนอน
สิว่าแม่หมูหมา
ออก จะตีแล้วเนี่ย โอ้ยจะตีแล้วเนี่ยไอ้
โอ้ยน้ำนอนสิล่มแม่
ไม่ ไม่ หยุดไม่รักนะ
โอ้ยบักน้อยๆนี่เป็นดับที่เตี้ย มันมากัดแดดอะไร
อย่าพีทหลบไปพอแล้ว
ปีใหม่
เลิกเล่น พอ
ปีใหม่วะ
ไปกอดกันไป พอแล้ว